พวกทางของป่า
โอเคครับผมก็ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหมู่บ้านโบราณนะครับที่มีชื่อว่านี่ ก็ตามนั้นเดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างกันมากประมาณเจ็ดร้อยเมตรเดินได้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะมุ่งหน้าไปตามทางนะครับ เวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกับการนั่งรถไฟหรืออะไรเงี้ยเราจะได้เจออะไรข้างทางจะได้แวะด้วยหรืออะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นเป็นข้อดีมั้งประหยัดด้วย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวหาอะไรกินด้วยถ้าเจออะไรข้างทางก็อาจจะแวะก่อนหิว
โหอันนี้ก็น่ากินนะ
อืม
รู้ไหมว่าอันนี้ดี ยังไม่รู้เลยมันคืออะไร มันคงไม่มีเนื้อหรอกเนอะ
นี่อันนี้อันนี้มันเหมือนพิซซ่าเลย
นี่ดูน่ากิน
อืม
ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้
นี่ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
อืม กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับก็แวะซื้อขนมปังกันก่อนนิดนึงจากร้านขนมปังที่เดินเจอข้างทางนะครับ สวยแล้ว โอเคเอาล่ะนี่ก็คือขนมปังที่เราแวะซื้อข้างทางมานะครับเดี๋ยวจะลองชิมดูมันเป็นพิซซ่าเลยอ่ะกินเหมือนพิซซ่าเลย
พิซซ่าไหม
พิซซ่าอืมเหมือนพิซซ่า โอเคเอา เดินต่อครับไป กินขนมปังไปได้สามคำเจอร้านข้าว
มาลามาอยู่
รามยอน เอาละครับผมเราจะแวะกินร้านนี้เป็นร้านที่สองของทริปนะครับผมก็ไปลุยรวดเร็วทันใจลุย มื้อที่สองร้านที่สองของเรานะ
เอ้ยเอาบอลเนี่ยคือว่าถ้าสมมติว่าอันเนี้ยห้าพันอ่ะก็คือไม่มี
อืม
top ไม่มีชีสแต่บวกอีกห้าร้อยจะได้ชีสมาเป็นท็อปปิ้งเพราะมันบอกแล้วว่ามัน add topping
อ๋อออนเดอะอืมอืมอืม
เออถ้าจะเอาชีสก็เพิ่มอีกห้าร้อยก็คือเอา
ก็เอาห้าพันก็จบ อันนี้ใช่ไหมมายากิอิโกะอือฮึ
Spicy level very medium
เอาเผ็ดแค่ไหน very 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 เลยนะ very very spicy
very spicy.
and this one very spicy and this one อันแรกนะครับ ข้าวห่ออันนี้เป็น เหมือนกินเป็นกับแก้มเรามั้งไม่รู้อุ้ยน่ากินละ มาม่าเกาหลีนะครับที่เกาหลีคราวนี้มีคนต้มให้ แตกต่างตรงนี้ อืมอันนี้เหมือนฮอสเอาจริงๆมันอาจจะคล้ายๆใช้ซีมีเกียวนะครับใช้ซีมีเกียวที่ไทยแต่แม่ลูกตื่นเต้น เดี๋ยวจะให้ให้ดูที่ผมสั่งนะครับ ก็เป็นมาม่าเกาหลีไม่เผ็ดอาจจะเป็นโทคัตสึนะคิดว่า แล้วก็ของคุณแม่เป็นมาม่าเกาหลีคลาสสิกธรรมดาปกตินะครับ ก็มีเครื่องมีต๊อกมานะครับผม ตามนั้น เราไปกินกันก่อนใช่ไหม
โดนไหมอย่างนี้ปะ
อร่อย อร่อยดีนะครับ เส้นมันจะหนึบกว่านิดนึงตามนั้นเดี๋ยวขอตั้งใจกินแล้วเดี๋ยวจะไปต่อเจอกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยนะครับ อิ่มแล้วเราก็กำลังจะถึงหมู่บ้านที่เป็นเป้าหมายของเราเนาะข้างหน้าแล้วนะครับ คือร้านข้าวที่เรากินเมื่อกี้มันอยู่หน้าหมู่บ้านนิดเดียว ก่อนทางที่มันจะเป็นไปถึงไอ้หมู่บ้านโบราณเนี่ยมันก็จะเป็นของกินเป็นร้านอาหารเป็นร้านขนมหวานเต็มสองข้างทางเลยเนาะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้องเข้าไปแต่ว่าที่นี้ต้องใส่แมสด้วยนะก็แป๊บนึงขอเวลาใส่แมสก่อน เรียบร้อยแมสมาแล้วแล้วเราก็เข้ามาแล้วเช่นกันนะ ข้างในมันก็จะเหมือนเป็นแบบบ้านโบราณโบราณแล้วนะครับ เป็นเหมือนหมู่บ้านเล็กๆน่ารักจุ๊บจิ้มจุ๊บจิ้ม โอ้เล็กจริงจบละ มันเป็น center เว้ยมามันเป็นเหมือนแบบ แค่แบบออเดิร์ฟ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็คือทั้งหมดตรงนี้นะครับที่เราอยู่ที่เราเดินกันอยู่ตรงนี้แล้วก็จุดที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยมันคือพื้นที่ของหมู่บ้านบุกชอนฮันอกแต่ว่ามันก็จะมีจุดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตรงนั้นไว้ถ่ายรูปตรงนี้แยกแยกแยกกันนะครับซึ่งก็ให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศของหมู่บ้านแล้วก็ตรงนี้มันจะมีคนใช้ชีวิตอยู่จริงๆด้วยมันค่อนข้างจะเรียลมากๆเลยแต่เดี๋ยวเราจะต้องไปหาจุดที่มันเป็นจุดถ่ายรูปหลักว่านั่นแหละเราจะต้องออกไปเดินทางตามหาเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็อยู่ในบริเวณของทั้งหมดตรงนี้ใหญ่ๆบริเวณข้างๆราชวังนะครับอ่ะโอเคก็ไปเดินหลงเดินหากันครับไปลุย
เดี๋ยวนะ โอ้ อ๋อ ว้าว วู้
มาหาแค่เนี้ย นี่แหละมุมที่อยากจะถ่ายรูปจือบอก เอากล้องมา มา
เออ
เดี๋ยวสิ มาถึงแล้วเร็ว
อ่ะโอเคนะครับก็อย่างที่บอกว่าตรงทั้งหมดตรงเนี้ยที่เดินอยู่นะครับมันคือหมู่บ้านบุกชอนฮันอกแต่ว่า ไอ้ส่วนที่เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนมาถ่ายรูปกันเป็นมุมสวยๆอ่ะนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมหาไม่เจอประเด็นมันอยู่แค่นั้นเลยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมันคือที่นี่ครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นภาพมันมาก่อนแต่ว่านั่นแหละประเด็นคือผมหามันไม่เจอนั่นแหละแต่ว่าก็ได้เดินเล่นในหมู่บ้านแล้วก็ได้ถ่ายรูปคร่าวๆมาแล้วแต่นั่นแหละครับหามันไม่เจอตามนั้นเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกทีมันคือที่นี้ครับผมซึ่งผมหาไม่เจอครับก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปตรงไฮไลท์มาแต่เอาวะถือว่าเรามาถึงละโอเคอ่ะนั่นแหละครับไปกันต่อ
กลัวกิฟไม่ดับ
โอเค
นี่ก็จะเป็นร้านขนมนะครับผมที่ผมแวะทานตอนเดินเล่นอยู่ในหมู่บ้านนะก็เรียกว่าเป็นร้านที่มีกิมมิคนะครับคือตัวขนมสโคนนะครับที่มีให้เลือกหลากหลายรสชาติมากแบบเยอะเยอะจริงๆอะนะก็มาลิ้มลองได้ที่นี่แล้วก็นอกจากตัวสโคนนะครับก็จะมีขนมหวานเยอะมากๆแบบเค้กอะไรทุกอย่างแบบวาไรตี้สุดๆแล้วก็อีกหนึ่งกิมมิคหลักของเขาเลยเนี่ยก็คือไอ้ตรงที่เขา display ขนมนะครับผมตรงข้างบนนะเขาสามารถเปิดปิดได้ทำให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาตรงขนมเวลาถ่ายรูปเนี่ยทั้งตรงขนมแล้วก็ตรงที่คนนั่งนะครับมันจะออกมาสวยมากๆนั่นแหละเขาก็เปิดปิดตลอดเวลาดูตามสภาพอากาศว่าโอเคถ้าอากาศมันเย็นแดดไม่ได้ออกเขาก็เปิดทำให้บรรยากาศในร้านเนี่ยมันเหมือนจะเล็กนะร้านมันเหมือนจะเล็กแต่ว่าพอมันเปิดอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบมันโปร่งนะครับผมนั่นแหละ
โอ้โห เย็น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  อ๋อแต่ว่ามันเหมือนตีตลอดเวลาเนาะ
มันมีเหมือนกระแสน้ำ
เออมันมีกระแสน้ำตลอดเวลา